เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของยาฟาวิพิราเวียร์นะซึ่งเป็นที่ต้องการมากจริงอยู่ถึงแม้ว่าทางภาครัฐจะมีการสั่งยาจำนวนนี้เพิ่มยาแบบนี้เพิ่มนะอีกประมาณสักสามล้านเม็ดแต่ว่ามีข้อเสนอจากคุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะ ท่านเสนอว่าเราน่าจะผลิตเองนะฮะท่านเป็นประธานแพทย์ชมรมชนบทด้วยนะครับบอกว่าเรียกร้องให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่รับจดสิทธิบัตรยาฟาวิพิราเวียร์ซึ่งตอนนี้บริษัทผู้ผลิตจากญี่ปุ่นพยายามที่จะขอจดเนื่องจากไม่มีเทคโนโลยีที่ใหม่หรือมีนวัตกรรมที่สูงขึ้นและขอให้สนับสนุนองค์การเภสัชกรรมให้ผลิตยาชนิดนี้คุณหมอเนี่ยบอกแล้วก็แจกแจงให้ดูด้วยท่านผู้ชมลองดูนะฮะ ผู้ป่วยหนึ่งคน จะใช้ยาห้าสิบเม็ด วันแรกเก้าเม็ดทุกสิบสองชั่วโมงก็จะเป็นสิบแปดเม็ด อีกสี่วันต่อมานะฮะสี่เม็ดทุกสิบสองชั่วโมงก็จะเป็นสามสิบสองเม็ดรวมแล้วก็จะเป็นห้าสิบเม็ดนะฮะเม็ดหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฉะนั้นห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนฉะนั้นยาหนึ่งล้านเม็ดจะรักษาได้ สองหมื่น คนนี่นะซึ่งฟังแบบนี้แล้วก็ดูไม่เยอะนะฮะ นี่นะครับซึ่งทาง เรื่องนี้เนี่ยรองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมนะครับแพทย์หญิงศิริกุลเมธีวีรังสรรค์เนี่ย บอกว่าตอนนี้ได้ผลิตยาฟาวิพิราเวียในระดับอุตสาหกรรมแล้วโดยอยู่ระหว่างการนำไปศึกษาในอาสาสมัครคาดว่าจะขอยื่นขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ประมาณเดือนมิถุนายนยังไงก็แล้วแต่นะครับการผลิตเพื่อจำหน่ายต้องไม่มีประเด็นด้านสิทธิบัตรยา ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทผู้ผลิตยาต้นแบบของญี่ปุ่นได้ยื่นขอจดสิทธิบัตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมทรัพย์สินทางปัญญาจึงถือเป็นประเด็นสำคัญของการเดินหน้าผลิตยาชนิดนี้นะครับ